เอาเคาเฟจะกัดเอาทีนี้เอาเ, <c oughs> เอาอ <c oughs> าเรา,าเฟนี้จะเอาบนัสหนึ่งนมาเร็วลุงมาเาเฟปัน มากาแฟจะงับคนเอ้าอ้าเอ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 ากาแฟงับคนไงทวนเน่นั่งเพื่อนซี ต่างไม่เพื่อนซีแต่งสั่เออเออเออเฟกัดขนุนมะ เฟกินไรเฟกินไรหาสิเฟไปแล้วหเฟ่ไปแล้วเฟ่ไนไล้